สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ สาวตุ๋ยก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์เนาะทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆจ้า ถึงแม้ว่าบางครั้งเนาะแอดจะให้ตัวเลขที่ผิดพลาดไปบ้างเนาะแต่พี่ๆเพื่อนๆก็ยังมาให้กำลังใจเช่นเคยเนาะ งวดนี้ขอให้ปังขอให้เฮงๆและกันขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะ หยิบยกตัวเลขที่จะออกรางวัลไปใช้เป็นแนวทางเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันก่อนจากวันที่ 22 เนาะ3ลาวนะคะ ว่าจะมีตัวเลขเข้าไหมหลุดไหมนะคะ ลาวสตาร์จ้ารอบลาวสตาร์เนาะ254นะคะ254เข้าที่เด่น5นะคะเพื่อนๆจ๋าเข้าที่เด่น5เนาะส่วนตัวเจาะ54มีไหมเพื่อนๆจ๋าดูซิมีแต่3553นะคะ มีแต่3553เพื่อนๆจ๋าน่าเสียดายมากแต้มเดียวนะคะ หลุดไปเนาะมีแต่5เข้านะคะ ส่วนล่างค่ะ80เนาะ80เข้าที่เด่น0นะคะ วิ่งรูด0เนาะ ส่วนตัวเจาะแอดเจาะไม่ถึงเจาะข้ามเจาะหลุดนะคะแอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เข้าเฉพาะเด่น0นะคะ ส่วนลาว VIP จ้า574นะคะ เข้าที่เด่น5อีกรอบนะคะ ส่วนตัวเจาะมาไหม74นะคะ มีแค่40 43 41นะคะ1กับ7ตัวเดียวกันเนาะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆเล่นนะคะ สรุปหลุดไปนะแอร์ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เข้าเฉพาะเด่น5ตัวนี้เนาะน่าเสียดายมากเพื่อนๆจ้า ส่วน25นะคะ25ล่างนะคะ เข้าที่เด่น5อีกรอบเด้อเพื่อนๆจ้าส่วนตัวเจาะมาไหม25 25อยู่ไหนอยู่ไหน25มี35อีกแล้ว25ไม่มาเพื่อนๆจ้าสงสัยไปหลุดอยู่ที่ไหนเนี่ย ไปหลบอยู่ที่ไหน25ไม่มาเนี่ย ส่วนลาวสตาร์ VIP นะคะ827 827ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดหลุดนะคะส่วน27โอ้ยหลุดเพื่อนๆจ้า ส่วน16นะคะล่าง16เนาะ มี19นะคะมี19ตัวเดียวเนาะแต่6กับ9คือตัวเดียวกันถ้าใคร เลือก9แอดก็ขอให้กลับ6เป็น9 9เป็น6เนาะทุกรอบนะคะ ส่วนตัวเจาะก็หลุดไปเนาะแอดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะเมื่อวานนี้หลุดนะคะเข้าเฉพาะตัวเด่น2รอบเนาะ2รอบนะคะโอ้แอดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะเมื่อวานนี้เข้าหลายคลิปค่ะคลิปนี้ก็เลยอาจจะหลุดเนาะเพื่อนๆจ๋าแอดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามเมื่อวานนี้เนาะ นะคะเอาวันนี้ก็ขอให้ปังขอให้เฮงขอให้มาแล้วกันนะคะ ลาวสตาร์ลาว VIP และลาวสตาร์ VIP นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางวันที่ 23 กันนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูก่อนมันอยู่ตรงไหนแอดดูก่อนนะคะว่าแอดคำนวณไว้ตรงไหนเนาะ มีหลายสูตรค่ะเพื่อนๆจ๋ามีหลายสูตรหลายคลิปเนาะที่แอดลงไปนะคะหวยลาวเนาะ ทุกๆหวยลาวนะคะ ลาวสามัคคีลาว VIP เนาะแล้วก็3ลาวแล้วก็ฮานอยนะคะ ที่แอดลงเนาะเพื่อนๆจ๋าก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคลิปด้วยนะคะถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะไม่ เสี่ยงโชคก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นเนาะ แอดให้ไป 5 ตัวเด่นนะคะ วันนี้ 5 ตัวเด่นรักพี่เสียดายน้องเนาะก็เลยฟาดไป 5 ตัวเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าขอให้มาทั้ง 5 ตัวเด้อ นะคะ เด่นนะคะมีเด่น 2 เด่น 4 เด่น 5 เด่น 8 นะคะ และเด่น 9 เนาะเพื่อนๆจ๋าส่วนตัววิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดแอดขอไปที่ 4 และ 2 นะคะ เนาะ อย่างน้อยๆก็ใช้วิ่งไว้นะคะ เพื่อนๆจ๋าจับวิ่งเลยนะคะ ตัวเด่นเนาะตัวเด่นนะคะ จับไว้วิ่งเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าถ้ารูดมันจะเยอะไปเนาะเพราะว่า แอดอาจจะ เจาะไม่เข้าบ้างนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนาะก็ตามวิ่งเลยนะคะ วิ่งเลยเนาะจับไปวิ่งได้นะคะ เราไม่ต้องจำเป็นต้องรูดก็ได้นะคะ ได้น้อยแต่เราได้ วันละนิดมันก็โอนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนาะ นะคะอ้าวชุดเด่นเนาะชุดเด่นนะคะแอดก็ให้ 6 คู่เด่นเหมือนเดิมเนาะ คู่แรกนะคะ 4 7 4 8 4 1 นะคะ 2 5 2 0 2 7 รอบเมื่อวานนี้แอดก็กลับขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปเนาะก็ขอโทษด้วยนะคะ เจาะไม่เข้าสักตัวนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ตัวเด่นตัววิ่งมาอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ นะคะ มันก็มีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ เข้าทุกวันก็ดีนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าเข้าทุกวันเนาะแอดก็อยากให้เข้าทุกวันนะคะ ตัวเลขเนาะ เพื่อนๆจะได้มีตังค์เนาะ นะคะ ก็ถ้าใครถูกรางวัลเยอะหน่อยก็ฝากไปทำบุญด้วยนะคะ ชุดกันเนาะเพื่อนๆจ๋าชุดกันเนาะชุดกันก็มีนะคะ 90 นะคะ 98 95 62 ไม่รู้เป็นไรชอบ 95 ตลอดเลยนะคะ เวลาทำคลิปนะ แล้วก็ 95 ก็มาบ่อยด้วยนะ 9559 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะที่แอดชื่นชอบนะคะแอดชอบ 47 เนาะไม่รู้จะมาไหมมาเนาะมานะคะ ก็ 41 ก็ชอบนะคะเพื่อนๆจ๋า 20 ค่ะ 27 นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดเจาะให้เพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวเด่นนะคะ ไปจับกับตัวเลขที่เพื่อนๆชื่นชอบได้เช่นกันนะคะ แอดจะเจาะให้แค่ 6 คู่เนาะ ก็เหมือน 10 คู่แหละค่ะ ชุดกันด้วยเนาะ แต่มันหลายตัวเลขเนาะ ก็เอาที่ว่าจะมาเนาะ ที่เจ๋งๆหน่อยเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ส่วนชุดกันค่ะ ชุดกัน 90 95 นะคะ ที่แอดชื่นชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปกลับทุกๆครั้งนะคะ 6 และ 9 ตัวเดียวกันจ้า ย้ำเสมอนะคะ ถ้าชอบ 9 ก็กลับหัว 9 เป็น 6 ด้วยนะ ถ้าชอบ 6 ก็กลับ 6 เป็น 9 นะคะ ก่อนจากกันนะคะ แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ หยิบยกตัวเลขที่จะออกรางวัลนะคะ ไปใช้เป็นแนวทาง ขอให้ทุกๆท่านโชคดี ถูกรางวัลกันทุกๆคนค่ะ และได้ทุกๆรอบด้วยนะคะ ก็ขอกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ และก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ยังอยู่กับแอดเสมอมานะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีจ้า ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ โชคดีทุกๆท่านและทุกๆวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ